เปิดตัว 10 Deep Tech Startup เติมเต็มระบบนิเวศธุรกิจใน EEC ด้วยเทคโนโลยีจากคนตัวเล็ก สตาร์ทอัพในความคิดและการนิยามของใครหลายคนมักจะหมายถึงผู้ประกอบธุรกิจที่เพิ่งเกิดใหม่ เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีทุนหนา แต่มีความมุ่งหวังอย่างแรงกล้าที่จะเห็นธุรกิจของตนเองเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยการนำเสนอสินค้าบริการที่โดนใจผู้บริโภคหรือความต้องการของตลาด โดยเครื่องมือสำคัญของเหล่านักรบสตาร์ทอัพเหล่านี้ คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะสร้างความแตกต่างและความน่าสนใจให้กับสินค้าและบริการนั้นๆ ซึ่งในยุคนี้เทคโนโลยีทั่วไปธรรมดา อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้สินค้าและบริการที่น่าสนใจของตลาดปัจจุบัน สตาร์ทอัพยุคนี้จึงต้อง up level ด้วยการเป็น Deep Tech Startup ที่ใช้เทคโนโลยีเชิงลึกมาสร้างสรรค์สินค้าที่แปลกใหม่กันแล้ว ยิ่งในปัจจุบันเรามีพื้นที่ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจระดับประเทศอย่างเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ซึ่งมีสภาพแวดล้อมหรือระบบนิเวศทางการทำธุรกิจที่พร้อมให้เหล่า Deep Startup มาบุกเบิก ที่ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ส่งเสริมให้สตาร์ทอัพทุกด้านประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ NIA จึงร่วมกับองค์กรพันธมิตร เปิดตัวโครงการพัฒนาระบบนิเวศวิสาหกิจเริ่มต้น ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC โดยมีกิจกรรมบ่มเพาะสตาร์ทอัพที่เข้ามาใช้เทคโนโลยีในเชิงลึก เพื่อสร้างโอกาสให้ Deep Tech Startup ได้พัฒนาทักษะและศักยภาพ พร้อมเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อต่อยอดสู่การขยายธุรกิจในพื้นที่ EEC โดยพื้นที่ EEC นับเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ เอื้อต่อการทำงานร่วมกันขององค์กรพันธมิตรในพื้นที่ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมและหาแนวทางแก้ไขปัญหาใหม่ๆ เชื่อมโยงเครือข่ายเข้าร่วมการดำเนินการทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน โครงการนี้ได้มุ่งเน้นประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเชิงลึกในกลุ่ม AgriTech 3 ด้าน ได้แก่ 1 AI 2 Robotics และ 3 Immersive IoT โดยร่วมดำเนินการกับ 12 กลุ่มอุตสาหกรรม เช่นเกษตรอาหาร การขนส่ง ที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาตอบสนองความต้องการของพื้นที่ ในหลากหลายอุตสาหกรรมเป้าหมายของ EEC ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการของ NIA นี้เปิดรับสมัครสตาร์ทอัพสาย Deep Tech ได้เข้าร่วมโอกาสดีๆนี้มาตั้งแต่ในไตรมาส 2 ของปี 2564 จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ทางคณะกรรมการผู้พิจารณาโครงการ NIA Deep Tech ได้ประกาศ 10 ทีม Deep Tech Startup ดาวรุ่ง ที่จะมาร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ในพื้นที่ EEC แล้ว จะมีใครกันบ้างก็จะได้รู้กันในบทความนี้ มาดูกันที่ Deep Tech Startup Jigsaw ที่จะมาเติมเต็มการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายใน EEC ให้ก้าวไปอีกขั้น ก่อนจะไปอัปเดตรายชื่อ 10 Deep Tech Startup ที่ได้รับคัดเลือก ร่วมกิจกรรมบ่มเพาะในโครงการดีๆของ NIA มีข้อมูลทางสถิติและมุมมองที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการพัฒนาสตาร์ทอัพสาย Deep Tech จากพันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NIA มาบอกกันก่อน เขาบอกว่าเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเปรียบเสมือนกับ sandbox ที่รองรับกลุ่มสตาร์ทอัพที่จะนำเทคโนโลยีและแนวคิดการแก้ไขปัญหามาตอบสนองความต้องการของพื้นที่ ตลอดจนห่วงโซ่อุปทานของหลากหลายอุตสาหกรรมเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความเชื่อมั่นนี้ในปี 64 NIA จึงได้เริ่มดำเนินโครงการพัฒนาระบบนิเวศสตาร์ทอัพใน EEC โดยกิจกรรมบ่มเพาะสตาร์ทอัพซึ่งใช้เทคโนโลยีเชิงลึกหรือ Deep Tech ซึ่งภายใต้โครงการนำร่องนี้ก็เพื่อสร้างโอกาสให้กับ Deep Tech Startup โดยมุ่งที่จะตอบโจทย์การใช้ศักยภาพเชิงพื้นที่เชื่อมโยงการทำงาน เพื่อจะนำเสนอและทดสอบผลิตภัณฑ์ที่เน้นไปที่กลุ่ม Agritech Deep Tech Startup ได้แก่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้สร้างมูลค่าทั่วโลกแล้วถึง 30,000 ล้านดอลลาร์ และในอีก 5 ปีข้างหน้าจะมีมูลค่าสูงถึง 200,000 ล้านดอลลาร์ หุ่นยนต์ในปัจจุบันมีมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์ และในอีก 5 ปีข้างหน้าจะมีมูลค่าถึง 50,000 ล้านดอลลาร์ เทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนสำหรับบุคคล หรือ Immersive IoT ปัจจุบันมีมูลค่าหลักพันล้านดอลลาร์ ในอีก 5 ปีข้างหน้าจะมากขึ้นไปถึง 30,000 ล้านดอลลาร์ โดยมีการคาดการณ์ไว้ว่าในอนาคตเทคโนโลยีเหล่านี้จะมีบทบาทมากในกลุ่มบริการและการท่องเที่ยว รวมแล้วในอีก 5 ปีข้างหน้าเทคโนโลยี 3 กลุ่มนี้จะมีมูลค่าถึง 300,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และปัจจุบันประเทศไทยต้องซื้อเทคโนโลยีทั้ง 3 กลุ่มนี้มาปีละ 100,000 ล้านบาท หรือคิดเป็น 1% ของ GDP คาดว่าในอีก 3 ปีข้างหน้าจะเห็นผู้ที่เข้ามาเป็น Deep Tech Startup กลุ่มนี้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อเตรียมการให้พร้อมสำหรับโอกาสนี้ เราจึงสร้างเครือข่ายความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสมเอื้อต่อการเติบโต ของวิสาหกิจเริ่มต้นในพื้นที่ EEC และตอบโจทย์ความต้องการของภาคอุตสาหกรรมเป้าหมายได้ตรงจุดที่สุด มาถึงเวลาของการเปิด 10 ดีลสตาร์ทอัพสาย Deep Tech ที่พร้อมเติมเต็มความแข็งแกร่งให้ภาคอุตสาหกรรมเป้าหมายใน EEC ล่าสุด NIA ได้ประกาศผลการคัดเลือก Deep Tech Startup 3 กลุ่มในพื้นที่ EEC เพื่อพัฒนาแล้ว 10 ราย ส่วนใหญ่เป็นเทคโนโลยี AI รองลงมาเป็นหุ่นยนต์ และสุดท้ายคือเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนสำหรับบุคคลสำหรับ Deep Tech Startup ทั้ง 10 ราย แบ่งเป็นด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และการจัดการข้อมูลได้แก่ บริษัทที่ 1 คือการใช้ AI ในการตรวจจับวัตถุ เพื่อทำนายวัตถุที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ บริษัทที่ 2 ได้สร้างระบบรักษาความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีการประมวลผลภาพจากกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์ บริษัทที่ 3 คือระบบประตูอัตโนมัติสำหรับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ บริษัทที่ 4 คือแพลตฟอร์มการประหยัดพลังงานอัตโนมัติสำหรับโรงแรมและอาคาร บริษัทที่ 5 คือการบริหารจัดการด้านอะไหล่ยานยนต์ โดย Big Data และ Data Analytics บริษัทที่ 6 คือแพลตฟอร์ม บริหารงานกิจกรรมการขนส่งผ่านระบบออนไลน์แบบเรียลไทม์ ส่วนด้านของหุ่นยนต์นั้นในบริษัทที่ 7 นี้เป็นบริษัทรถฟอร์คลิฟต์ไร้คนขับนำทางด้วยเลเซอร์สำหรับการขนย้ายพาเลทในคลังและสายการผลิตด้านเทคโนโลยีเหมือนจริง บริษัทที่ 8 เป็นระบบ simulation ที่สามารถสร้างประสบการณ์เสมือนจริงที่ใกล้เคียงกับการฝึกอบรมจริง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมด้าน IoT บริษัทที่ 9 คือแพลตฟอร์มสำหรับการบริการจัดการพลังงานเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่าย และบริษัทที่ 10 คือเครื่องมือที่จะช่วยวิศวกรในโรงงานเก็บข้อมูลจากเครื่องจักรและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง ต้องจับตาการต่อยอดธุรกิจกับบริษัทพันธมิตรชั้นนำใน EEC และ Deep Tech Startup ว่าจะไปได้ไกลยิ่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน เพื่อส่งเสริมความแข็งแกร่งใน Deep Tech Startup EEC โครงการนี้ยังได้สร้างความร่วมมือกับองค์กรพันธมิตรชั้นนำ โดย EEC ได้ร่วมเป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจผ่านประสบการณ์และมุมมองเพื่อนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาร่วมแก้ปัญหาและต่อยอดทางธุรกิจ ตั้งเป้าพัฒนาศักยภาพสตาร์ทอัพให้มีความพร้อมและสามารถขยายธุรกิจไปต่างประเทศต่อไป โดยขณะนี้มีบริษัทพันธมิตรเข้าร่วมแล้ว 7 ราย คือบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสุนทรธัญทรัพย์จำกัด บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัด บริษัทแอดวานซ์อินโฟเซอร์วิสจำกัด บริษัทไทยซัมมิตฮาเนสจำกัด บริษัทกลุ่มปตท. Deep Tech Startup ทั้ง 10 รายจะมีเอกชนรายใหญ่เข้ามาร่วมพัฒนาตั้งแต่ต้น ซึ่งเป็นโมเดลที่สำคัญซึ่งต้องมีตลาดและข้อมูลเชิงลึกเข้ามาสนับสนุน ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็จะเติบโตมาเป็นแค่บริษัททำวิจัยเท่านั้น อย่างไรก็ดีแม้ว่าประเทศไทยจะมีสตาร์ทอัพไอเดียสร้างสรรค์มากมาย แต่ยังมีอุปสรรคอยู่หลายด้าน ล่าสุดสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้นำเสนอแนวทางในการส่งเสริมสตาร์ทอัพให้กับ 2 ประเด็นสำคัญได้แก่ ยกเลิกกำหนดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทที่ต้องเป็นคนไทยมากกว่า 51% จึงได้รับการส่งเสริมจากรัฐอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องการเงินและอื่นๆ โดยควรกำหนดเพียงแค่เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในไทย และส่งเสริมสตาร์ทอัพออกไปลงทุนในต่างประเทศ เพราะตลาดในประเทศไทยมีมูลค่าจำกัด หากไม่สามารถออกไปในต่างประเทศได้ ก็ยากที่จะก้าวไปสู่การเป็นยูนิคอร์น สืบจากข่าวรายงาน